อุปนิสัยเบื้องลึกของราศีสิงห์ ราศีสิงห์ บุตรของพระอาทิตย์ ผู้ก่อกำเนิดสรรพชีวิต ผู้ที่เกิดวันที่ 13 สิงหาคม ถึง 13 กันยายน ธาตุ ธาตุไฟ กลางธาตุ สัญลักษณ์ สิงโต คำจำกัดความ ออกสังคม ดาวที่ควบคุม ดาวอาทิตย์ ไพ่ประจำราศี เดอะซัน พืช ดอกทานตะวัน อัญมณี เพอริโด สี สีส้ม อุปนิสัยโดยทั่วไปของชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์เป็นราศีธาตุไฟที่ร้อนแรง พวกเขารักสนุก ชอบใช้ชีวิตให้สนุกสุดเหวี่ยง ชอบเสี่ยง ชอบลองอะไรใหม่ๆ เป็นคนอบอุ่นและมีพลังในตนเอง ใครๆอยู่ใกล้แล้วมีความสุข ก็เพราะเขาถูกควบคุมด้วยดาวอาทิตย์ ดาวที่ร้อนแรงและให้กำเนิดสรรพสิ่งทั้งปวง เขาเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ชั้นยอด รักเพื่อน ชอบเข้าสังคม ใจกว้าง ใจป้ำ เลี้ยงเพื่อนได้เสมอ แต่มักจะน้อยใจถ้าเพื่อนไม่ดีกับเขาบ้าง ภายในใจของเขาเองก็เป็นคนคิดมากไม่น้อย แม้จะแสดงออกว่าเป็นคนไม่คิดอะไรมากก็ตาม ชาวราศีนี้เป็นคนชอบเข้าสังคม มักจะมีท่าทางที่องอาจ มีคนนับถือเกรงใจ มีบุคลิกที่น่าเกรงขามเหมือนสิงโตเจ้าป่า เขามักจะมีเพื่อนเยอะ เข้ากันได้ดีกับคนทุกคน แม้แต่คนที่เขาไม่ชอบ ไม่ค่อยโกรธกับใคร ถึงขั้นตัดขาดมิตรภาพ นอกจากนี้ยังชอบหาเพื่อนใหม่ๆเสมอ ทำให้มีเพื่อนเข้ามามากหน้าหลายตา เขาดูมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามอีกด้วย แต่เขาจะดีกับคนที่นับถือและให้เกียรติเขาเท่านั้น ถ้าใครดูถูกความสามารถและทำลายความเชื่อมั่นในตนเองของเขา เขาก็พร้อมที่จะตอบแทนคนคนนั้นอย่างสาสม ชาวสิงห์เป็นคนเก่ง นอกจากเข้ากับคนได้ง่ายแล้ว เขายังมีความรู้ดี และทำงานเก่ง ทำให้มีโอกาสก้าวหน้าในอาชีพการงาน มักจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี และยังชอบช่วยเหลือคนที่มาร้องขอ ไม่ค่อยตัดเยื่อใยกับใครง่ายๆ เขาสามารถทำงานได้เก่ง และชอบทำงานที่ช่วยเหลือสังคม ทำให้เขาเป็นคนมีชื่อเสียง มีคนรู้จักนับถือมากอีกด้วย ซึ่งเป็นผลที่มาจากดาวอาทิตย์ในราศีสิงห์นั่นเอง เขาสามารถทำงานได้เก่ง และชอบทำงานที่ช่วยเหลือสังคม ทำให้เขาเป็นคนมีชื่อเสียง มีคนรู้จักนับถือมากอีกด้วย ซึ่งเป็นผลที่มาจากดาวอาทิตย์ในราศีสิงห์นั่นเอง ทำให้เขาแสดงความต้องการที่จะเป็นที่ยอมรับนับถือ ซึ่งถ้าเขาใช้มันในทางที่ถูก เขาจะเด่นดังในด้านความมีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือคนอ่อนแอ ทำประโยชน์ให้ส่วนรวม สมกับเป็นสิงโตเจ้าป่าอย่างแท้จริง ในทางจิตวิทยาเกี่ยวกับระยะพัฒนามนุษย์ ราศีสิงห์จัดว่าติดอยู่กับระยะการปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อม เชื่อมไปถึงระยะสนใจเพศตรงข้าม ราศีนี้จึงมีคำจำกัดความว่าออกสังคม เขานิยมชมชอบการเข้าสังคมและพบเพื่อนใหม่ๆ ออกจะสนิทกับคนง่าย คุยเก่ง ทำให้คนรอบข้างสนุก แต่เขาออกจะเบื่อง่ายสักหน่อย เมื่อมีเพื่อนใหม่ๆ มักจะลืมเพื่อนเก่าอย่างรวดเร็ว เขาชอบอะไรใหม่ๆ แต่ตื่นเต้น ราศีนี้มีความมั่นใจในตัวเอง เปิดเผย กล้าแสดงออก ออกจะไว้ตัว ดูแลตัวเองดี ท่าทางดูองอาจ ดูสง่าผ่าเผยสมกับเป็นสิงห์เจ้าป่า แต่ลึกๆแล้วเขาก็มีความไม่มั่นใจในตัวเองเหมือนคนอื่นๆนั่นแหละ บางครั้งก็อดจะเปรียบเทียบตนเองกับเพื่อนๆว่าตนเองอยู่ในระดับที่ดีแล้ว หรืออาจจะถามเรื่องคนอื่นๆ เพื่อมาเปรียบเทียบกับตัวเขาเองว่าเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ราศีนี้เป็นคนขี้เหงา และคิดว่าการมีความรักสำคัญมาก เขาอยากมีใครสักคนที่รักเขาและรักตลอดไป แม้เขาจะมีเพื่อนมาก แต่เขาก็คิดว่าความรักแบบหนุ่มสาวสำคัญกว่า เขาต้องการมีคนรักที่ดูแลอย่างจริงใจ และเขาก็มักจะได้ดั่งใจปรารถนา เพราะบุคลิกที่เปิดเผยมีเสน่ห์มีอารมณ์ขัน ทำให้เพศตรงข้ามสนใจไม่น้อย นอกจากนี้เขายังมีคนมาชอบเองด้วย ดูแล้วช่างโชคดีจริง การเป็นชาวราศีสิงห์ ด้านอาชีพการงาน เขาเองก็มีความสามารถไม่น้อย มักได้ทำงานที่มีเกียรติ เพราะเขาต้องการให้คนยอมรับนับถือแบบสิงห์เจ้าป่า จึงมุ่งมั่นสร้างเนื้อสร้างตัวจนประสบความสำเร็จ ราศีสิงห์เป็นเรือนภพปุตตะของลัคนาโลก ซึ่งเป็นภพที่ดี ปุตตะหมายถึง บริวาร คนที่อายุน้อยกว่าจะทำให้ได้รับความรักความเอ็นดูจากคนรอบข้าง อิทธิพลของดาวอาทิตย์ในราศีสิงห์ได้ตำแหน่งเกษตร มักทำให้ชาวสิงห์เป็นที่ชื่นชอบของคนอื่นๆ เข้าสังคมได้ง่าย เป็นคนมีชื่อเสียง พวกเขาเปรียบเสมือนดวงไฟอันโชติช่วงที่แผ่รัศมีให้คนรอบข้างได้รับไอแห่งความรัก ในดวงชะตาผู้หญิง สาวราศีสิงห์เธอมักจะมีคุณแม่ที่มีชื่อเสียง และเธอจะติดแม่มาก แม่ของเธอเป็นคนมีเกียรติ จึงถ่ายทอดความทะนง มาให้เธอ ส่วนหนุ่มราศีสิงห์มักจะมีคุณพ่อที่ทำงานมีเกียรติ ตำแหน่งสูง มีคนนับถือมากเช่นกัน ทำให้ชาวสิงห์มั่นใจในตนเอง และภูมิใจในศักดิ์ศรีของตนเอง แม้จะดูอ่อนน้อมถ่อมตนและมนุษยสัมพันธ์ดี แต่ถ้าใครมาเล่นแง่กับเขา สิงห์ผู้ทะนงตนคนนี้ก็พร้อมจะตัดคนคนนั้นไปได้ เรียกว่าตัดบัวไม่ให้เหลือใยกันเลยทีเดียว ราศีนี้ใจแข็งน่าดู ราศีนี้เป็นคนเปิดเผยและจริงใจ คิดอะไรก็พูดออกมาจากใจจริง ไม่ค่อยเสแสร้งหลอกลวง ราศีนี้จัดว่าเป็นคนที่มีแฟนเยอะที่สุดในจักรราศี เพราะเนื้อคู่ของชาวสิงห์คือชาวกุม ซึ่งถูกควบคุมด้วยดาวเคราะห์ถึง 3 ดวงคือ ดาวเสาร์ ดาวราหู และดาวมฤตยู แถมเขาเป็นพวกเจ้าชู้ ขี้เบื่อ หาคู่ไปเรื่อย และมักแต่งงานมากกว่า1ครั้ง ถ้าจะให้ได้คู่อยู่ถาวรอยู่กันจนแก่เฒ่า ควรหาคู่ที่มีตำหนิ คือคนที่ช้ำรักมามากๆ คนกำพร้าพ่อแม่ คนหัวล้าน คนอายุมาก แม่ม่าย พ่อม่าย ถ้าจะให้แน่ควรปรึกษาหมอดูอย่างเป็นเรื่องเป็นราว ว่าคู่แท้ของตนมีลักษณะใดบ้าง ชาวสิงห์มักเป็นคนมีชื่อเสียงในวงสังคม และทำตัวเป็น Talk of the Town อยู่บ่อยๆ มักมีคนพูดถึงไม่ว่าจะในทางดีหรือไม่ดีทั้งสองทาง แสดงว่าเขาเป็นที่สนอกสนใจของคนอื่นมากนั่นเอง ราศีนี้เป็นคน popular ตัวจริงเชียวนะ ไพ่ The Sun เป็นไพ่ประจำราศีของชาวราศีสิงห์ เพราะราศีนี้ถูกควบคุมด้วยดวงอาทิตย์ จึงใช้ไพ่ใบนี้แทนภพปุตตะของลัคนาโลก ซึ่งหมายถึง เด็ก บริวาร สิ่งเล็กๆน้อยๆ พวกเขาคือดวงไฟที่สว่างไสว เป็นที่รักที่ชื่นชมและเอ็นดูจากบุคคลอื่นๆ